โอ้ โห มาเล่นกันนาน กับ God of War Chains of Olympus แล้ว ผมเคยเล่นภาคนี้แล้วแต่เล่นไม่จบ ว่า ไปเล่น Ghost of Sparta ก่อนซึ่ง Ghost of Sparta รู้สึกว่าสนุกกว่าภาคนี้ ก็เลย ทิ้งเกมนี้ร้างแต่จะร้างเถอะเร็วเกินไป ระดับมาแล้ว ต้องหาเท่านั้น ระดับ นี้ ซูมเข้าไปที่ตาพี่เค เรโทรส
Suffering for years, Kratos, the once great general,
หรือซับ ไตเติลก็ได้ครับ
now known as the Ghost of Sparta,
พี่เครโทรส
had pledged himself as a champion to the gods of Olympus.
สำหรับคนที่ไม่ได้รู้เนื้อเรื่องของ
In return,
God of War นะ
he hoped only to rid himself of the nightmares that haunted him
ครับ เคร โทสเนี่ยทำงานให้กับ แอรีสและเขาก็ ต้องฆ่าคนอย่างดุเดือดเลือดพล่านและเขาก็เผลอไปฆ่า
far too long. But for now, his only respite,
ครอบครัวของเขาจึง
his only relief from the sins of his past,
แต่ทำไมมันมืด อ๋อมัน ซึมเข้าไปในตา
was found in the heat of battle.
เคโทสก็ถูกสาปแกะให้กลายเป็น ผิวสีขาวอลาม เกิดอะไรขึ้น
And on this day, Kratos had been called upon by the gods to confront an unthinkable
มีการถูกโจมตีครับน่าจะเป็นพวกเปอร์เซีย
unleashed on the city of Attica by the invading Persian army.
ถ้าจำไม่ผิด เคโทสก็คือชาวสปาร์ตาคนหนึ่งนั่นแหละ เงี้ยปุ่ม ไม่ตาย มันภาพแปลกๆนิดๆแหลก แหลกเล็กน้อย เปอร์เซียฮะ ลองท่า กดสี่เหลี่ยมครับโจมตีเบาสามเหลี่ยมโจมตีหนักแล้วก็แกล็บ แกล็บ จับจับ โช โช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  โชโชโช โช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  จับแกล็บแกล็บไม่โดนแกล็บ โช โชโอ้โช โอ้โห กดปุ่มเดินไม่โดนโช มี hard เหรอครับ ง่ายจังเลย เสียงแปลกๆที่ ตู
I must
ก็ไป โอเคปุ่มนี้จับได้ว่าต้องกดโอ เฮ้ยมันยังไม่หมด เอามานี่ อ๋อ มันมีโจมตีกลางอากาศ โชโชโช โช โชโชติ๊กตอก ติ๊กตอกมาทำไมโชโช ขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเค นี่น่าเกลียด โชโชเป็นผักโกดโชโช โชโชโช โช โช โชโช นี่ Ghost of เอ้ยนี่ Chains of Olympus ใช่ไหม โคตรคล้าย Ghost of Sparta เลยแต่ Ghost of Sparta สู้ที่เหลือ ครับ เลื่อนลง ถีบ ไม่ธรรมดาฮะ เขาคนนี้ เรือไฟลุกเลย โอ้โหแหลกนิดหน่อย ไม่มีหีบครับ หีบ EXP ของดี มีการต่อสู้งั้นก็ ขอซัดด้วยครับ เราต้องดูความเรียบร้อยของโลกใบนี้ ฉันคือ God of War เทพแห่งสงคราม เปิดกล่องกดค้าง เลือด แต่เราเลือดเต็มอ่ะ มันเป็นแบบ เป็นโหมด hard ที่ง่ายอ่ะ แต่ quick time event ตอนสู้นั่นไง นั่นไง เดี๋ยว กำลังพูดถึงเรื่อง quick time event ผมกาก restart ไม่ต้องเก็บ repeat โด กดรัวๆตอนนั้นทำไมมันกดรัวๆไม่ได้ว่าแต่เฮ้ เออได้แล้ว นี่ไงบอสตัวจริง ของแท้ เชเชเช เชเจ็บเจ็บไม่เท่าไหร่ L R loading อะไร R กลิ้ง กลิ้งจำปุ่มได้แล้วแต่กดยากยาก ไอตัวประหลาดไอหน้าขี้เหร่ไอเกเท่าไอเหลาเก ทำไม ฮึ ทำไมโอ้โหแดดไม่ทัน ดอทไม่ทัน ไม่ใช่แดด เดี๋ยวนะเมื่อกี้ บล็อกกด โอเคบล็อกกด L อย่า จะตายแล้ว กล่องเลือด ขอชั่วคราว โอ้โห ชั่วคราว โอ้โห เก็บกล่องระหว่างการเล่น โอ้โห รอดดิ ทำไม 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 ทำเพื่ออะไร ทำแล้ว ทำอยู่ กด O โอเค ทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อ โชะ โชะ เอา กดไม่ทัน เมื่อกี้ไม่ได้มองจอ ทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อ อย่าพ่น อื้อหือ กลิ่นปากเหม็นมาก อื้อหือ กัด มันจะผ่านยังไง โดยที่ไม่ต้องกดโดดวะ แต่เกมมันให้กด มันล็อกกดโดด อย่า ผมว่าเกมนี้มันกากครับ มันรับความแข็งแกร่งของมันไม่ได้อะ เหมือนเบสบอลอะ เออ มา มา ยักษ์ตัวไหนมา มานี่มา ไซคลอป โซ กินมัน ฆ่ามัน พ่นกลิ่นปาก อย่าพ่นนะจ๊ะ หลบทัน หลบทัน ถ้ากัดเนี่ยมันต้องเน้นกดดอทแบบให้ทัน เนี่ย เมื่อกี้ทันไหมวะ ตามนี้เลย โอ้โห โดนเต็มๆ มันพ้นแล้ว โอ้ย ทัน ทัน หลบทัน เจาะ โอ้โห นั่นไง ไฟ ไฟ หลบไม่ทัน มันยากครับ อย่า นั่นแหละ นี่ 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 กด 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 อย่า อย่า อู้ รอด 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 ยังรอดอยู่ กอง กอง นี่นั่นแหละ ไฟ อุ้ย จำไว้มันมี X มองจอดีๆ ตั้งใจกดครับ โอเค ไม้ไซคลอป กินคนอื่นอย่างนี้ เอ็งต้องเจอดี ไอ้หนู จ้ะ อื้อหือ ตาแตก ตาแตกเลยนะ เดินออกหรือ หาดนอบังดีฮะ เข้าร่วมสงคราม โอ้โห ไอ้บักนี่ยังไปพ่นไฟต่อ หน้าตาแตกสลายขาดแล้วยังถึงจะเอาอีกข้างหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเราจะไปสู้มันอีกรอบตอน ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้ เราดองเกมนี้มาเป็นเกือบปีเลย แค่ยังจำไม่ได้ โอเค เดินฮะกดค้าง ไม่ได้ฝั่งนั้นฮะ เดี๋ยวดูแมปกันครับ เขียนเลื่อนผิด ไปฝั่งนั้น กด แล็บ ขึ้นกล่องแดงครับ กล่องทีวีอัปเกรด ดี ก่อนอื่นก่อนจะทำอะไรเรื่องใดเราต้องทำลายก่อน นะ และ มาเล่น มา และ ผมจะ โอเคนี่ save รู้ครับ save ยืนยัน save นี่แหละ นี่กล่อง มันจะเพิ่มแม็กเลือด เป็นเอก รูปแบบ ได้ ตูมแบบนี้สิ ตีกันเรื่องนี้ให้พี่ ทำด้วยสิ หนูจ๋า มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ หายหมด นี่อะไร ลูกธนู ลูกมือธนูเปอร์เซีย มาดิ ไปทางไหนอะ ว่ายน้ำ ลูกมือธนูเปอร์เซีย รถ จุ เมื่อกี้โดนไหมไม่รู้ ยิงนั่นแหละโดนบล็อก คันนี้ไม่เข้า ติดบล็อก เกมนี้ parry ได้ ใช่ parry ได้เข้า Ghost of Sparta ก็ทำได้ มา แป๊บหนึ่งนะสำรวจก่อน คือเกมนี้ ถ้าคุณจะโหดได้คุณต้องสำรวจ นะ เกม รางวัลแด่คนช่างฝัน นี่ฮิว เลือดแทบจะเต็มไม่ต้องฮิวหรอก กดค้าง อือหือ และ กด X มันทุกอย่าง เรื่องเอาไม่ใช่ไม่ใช่ กด ชุ ชุ ตายไอ้นี่ยังไม่ตายมัน ต้องเลื่อน อ๋อ ต้องรีบแดดต้องรีบดอชไป รีบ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 ไม่ทันจัง โอเคอย่างนี้ และ โอ้โหแม่นจังวะ พวกนี้ ยิงมานะบล็อก รำคาญธนูก่อนไอตัวน่ารำคาญ โดยเฉพาะ หมด แป๊บหนึ่งฮะ อันนี้ทำลายได้ นี่ไง คลังแสง ไหนว่า ทางนี้ไปได้ โอเคเป็นตีนังแล้วหมา น่าจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้ว แป๊บหนึ่งนะ กล่องทุกอันมีค่าครับ โอเค ลงครับลง กดลงยังไง มันลงยังไงเดี๋ยวก่อนมันลงยังไง เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว มันลงยังไง มันจะลง ลงยังไงอะ ลืมวิธีลง ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะลงยังไงนะ ติดกับบันไดชาติ มันควรจะ เอานี่ไงเออโง่ตั้งนาน ก่อนหน้านี้มันก็สอนแล้วแต่ว่าไม่ได้สอนมาลูกตา ไข่สามอันครับ เดี๋ยวจะมีขนนกมาอีก อยากได้ลูกตาที่ต่ำกว่าได้ขนนก โอ้ย กระปอมยักษ์ กระปอมยักษ์ ตอนนี้เราไปทำหน้าปก ปื้อ เจอเจอ เจอ เจอเจอเจอ ตัวแตกไปเสีย เจอเจอเจอ เจอ รางวัลไหนคนช่างฝัน แต่ด้านล่างนี่ช่างฝันมากๆสองกล่อง สองกล่องนี่คือโคตรดี ตรงนี้ โอ้โห หนูจ๋า หนูจ๋า อย่าให้เสียวสิโอ้โหอันนี้ตกเอง เกือบละมันกระโดดได้นี่หว่า เลื่อนล้นนิดเดียวนะเก็บไปเถอะ มาครับ <laughs> คาสิน
What evil have you wrought on this city, Persia?
บอส ไม่ได้บอสสิถ้าจำก็ได้
Evil? It is not evil that I bring, Spartan.
พวก เจ้าคือผู้ทำข้าวมันไก่สินะ
I bring the might of Persia and the sacrament of purification.
ก็ไม่ใช่ผู้ขมับไก่
As we speak, my basilisk cleanses this land so that it may embrace the glory of the Persian Empire.
ทุย
Olympus has sent a message, and I am here to deliver it. <laughs>
อาหูอาหูอาหู
You are just a messenger. So take this message back to your little gods. It will take more than a pathetic Spartan to stop the power of the Empire.
เปอร์เซีย ไบรอะ ฆ่าลูกน้องก่อน อย่าทำหนู อย่าทำหนู หนูขอโทษหนูจะไม่ทำอีกแล้ว อ้วนนั่นไง หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้โหแรงไอ้นี่มันแรงไอ้นี่มันแรง ถ้าเกิดเราบล็อกสู้มันจะเป็น นั่นไง เฮ้ยถ้าจะไม่ผิด เราจะได้อาวุธมัน หลบได้หลบได้หนู หลบได้ ตั้งใจ ยังไม่หมดอีกเหรอลูกน้อง ไม่โดนไม่โดนไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ โอ้โหลูกน้อง ทำไมแพรรี่ยากจัง มันก็ควรยาก เฮ้ยบล็อกไม่เอ้ยดอทไม่ติด บอสหนี มันยากกับโทรศัพท์นี่แหละ พยายาม ไม่เอามือไปโดนลำโพง มันก็เลยเล่นยากกว่าเดิม นั่นไงมัน double ตีตัวแตก ได้แล้วได้แล้ว กดเลยกดเลย กดเอาไม่ทัน โอ้โหเลือด มันเวลากดคือน้อยมากอะ ช่วยให้เวลากดหน่อยได้ไหมยังเล่นไม่ถนัดเลย เออนั่นแหละ เอาเปลี่ยน มันเปลี่ยนปุ่ม โอ้ โอ้ย โย้ย ในที่สุด
Please.
ในที่สุด
Please, spare my life, and I will give you all that you ask.
ไม่ เว้ย
You have nothing I want, Persian. Take my kingdom,
แพ้ โคตรบ่อย
my women, my gold. I won't take your riches, but I will take your life.
แหลกด้วยชีวิตนั่นแหละฆ่ามัน ฆ่ามัน นั่นแหละ กระทืบมันทำอะไรสาสมมาก เสียเวลาเป็น10 นาที บอสเริ่มต้น ไม่แฮะไม่ใช่นี่แหละ อยากลองใช้ว่ะ พาสามเหลี่ยม โช โชชิ ถ้าจำไม่ผิดถ้าอัปเกรดมันจะต่อยได้หลุดๆดีครับ ใช้เกจมานาสีฟ้า มา เข้ามา แหลกเลย เสียงกระตุก รางวัลไหนคนช่างฝันครับ เซฟก่อน เขียนทับ จะทับไหม ไม่ดีกว่า ลง มันเซฟได้หลายอัน มันเซฟไว้เผื่อจะกลับมา